หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เนินฉลามเนินเลือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัสส์ ตอนที่ 19 เวลาผ่านไปอีกหลายนาทีทั้งสองฝ่ายต่างจ้องเงียบในที่กำบังของตนพวกซุ่มยิงที่มีกล้องขยายติดปืนพยายามใช้กล้องนั้นส่องดูตรงจุดที่เวียดกงซุ่มอยู่ยังไม่ลดละเพราะเชื่อว่าเดี๋ยวมันคงขยับตัวบ้างและนั่นหมายความว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของมันต้องโผล่ออกมารับกระสุนแต่การรอคอยคราวนี้ไม่มีผลเพราะเวียดกงทั้งสองมันใจเย็นจริงๆยังคงกบดานนิ่งอยู่อย่างนั้นสำหรับกรณีนี้นักล่ารับจ้างรู้จากประสบการณ์ว่าความใจเย็นเท่านั้นที่จะช่วยให้สามารถพิชิตมันได้การยิงหรือใช้เสียงอย่างหนึ่งอย่างใดล่อให้มันเปิดเผยที่ตั้งออกมาไม่ได้แน่ เสียงอาก้านั้นจะเป็นตัวเรียกให้พวกมันมาร่วมวีรกรรมด้วยตอนนี้แม้ว่าสามารถดับสูญพวกมันลงไปได้เกือบหมดแล้วแต่ความลับในการมาของพวกนักล่ารับจ้างยังไม่ถูกแพร่งพรายออกไปและก่อนที่ไอ้สองเดนตายนี้จะมีโอกาสนำข่าวไปรายงานให้พวกมันได้รู้มันควรจะได้รับความตายเสียก่อนเพราะเมื่อมันเป็นผีไปแล้วผีไปบอกอะไรใครๆก็คงไม่เชื่อ จ่าดาวเหนือที่ต้องคุมเกมนี้ในฐานะหัวหน้าชุดต้องใจเย็นเข้าไว้แม้อยากจะรู้ว่าตอนนี้ลูกน้องสองคนที่เตรียมตลบหลังเคลื่อนที่มาถึงไหนแล้วก็ตามแต่ก็ยังต้องเงียบรอรอกระทั่งมันจะวิทยุมาเพราะตนจะวิทยุไปไม่ได้เด็ดขาดหาไม่แล้วลูกน้องอาจจะเสียโอกาสทองในวินาทีวิกฤตได้ แม้จะเชื่อมือลูกน้องมากสักเพียงใดแต่ใจก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าความผิดพลาดอาจเกิดขึ้นจึงหันไปกระซิบปรึกษากับพันตรีโรเจอร์ที่หมอบอยู่ข้างๆ เมเจอร์เอาไงดีจะรอมันไปอย่างนี้เหรอครับเดี๋ยวสองคนนั้นคุณจัดการได้หรอกนะแต่สองคนนั้นนะไม่รู้ที่ซ่อนตัวไอ้สองตัวนี้นี่นาเราก็วิทยุไปบอกเขาสิเราก็ไม่เห็นตัวมันอีกเหมือนกันเราก็ใช้วิธียิงชี้เป้าหมายให้เขาได้ไหมมันก็อาจมีทางแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีเลยเมเจอร์ทำไมอ่ะก็เราไม่ต้องการให้อาก้าสองกระบอกนี้มันดังอะสิเราต้องหาทางเผด็จศึกมันให้ได้ทันทีทันใดไม่ให้มันมีโอกาสได้ยิงแม้แต่นัดเดียวเพราะไม่งั้นนัดนั้นแหละจะเป็นตัวสร้างปัญหาให้เรา พันตรีโรเจอร์เห็นด้วยกับแนวความคิดนี้สมองก็เลยต้องแล่นอย่างหนักและรวดเร็วแบบแข่งกับเวลาทั้งนี้และทั้งนั้นความสำเร็จความล้มเหลวความราบรื่นความขลุกขลักของเกมต่อไปนั้นขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ในตอนนี้ด้วย ปัญหาตอนนี้เป็นปัญหาที่ต้องใช้ความรอบคอบเป็นอันมากเวียดกงสองคนนี้มันจะกลับไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดแต่ก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดีจะจัดการกับมันอย่างไรจึงจะดีพอดีพันตรีโรเจอร์เสนอแนวความคิดออกมา งั้นเราเข้าไปจัดการสังหารมันเองแทนที่ให้ชุดด้านหลังนั้นตลบเข้ามา โอเคเดี๋ยวผมเช็คก่อน จ่าดาวเหนือกดคีย์วิทยุเพื่อเป็นสัญญาณเรียกแทนการใช้คำพูดเพราะเชื่อว่าเสียงซู่ซ่าที่วิทยุคงจะเหมือนกับเสียงอื่นๆถ้าคนที่ไม่รู้จักมาก่อนได้ยินเข้าและดูเหมือนจะได้ผลเมื่อเสียงไอชาติตอบกลับมา มีอะไรพี่ แสดงว่าไอชาติยังอยู่ในตำแหน่งที่สามารถพูดวิทยุได้โดยไม่ต้องกลัวว่าศัตรูจะได้ยินเสียงนั้นด้วย ตอนนี้ถึงไหนแล้ว ถึงแนวไอ้มนพี่ตอนที่มันเคยวางตัวทีแรกครับมีปัญหาอะไรไหมมีพี่ผมหาไอ้เดนตายสองคนที่พี่ว่าไม่เจอพี่แล้วมึงทำไงอ่ะผมก็เลยต้องคลานสลับฟันปลาขึ้นไปช้าๆพี่คนหนึ่งขึ้นอีกคนระวังสลับกันไปอย่างนั้นน่ะโอเคคอย จ่าดาวเหนือสั่งให้สามมือตลบหลังนั้นหยุดการเคลื่อนที่แล้วคอยคำสั่งต่อไปการที่ต้องให้คอยเพราะเขาเองยังคิดแผนการอะไรไม่ออกยามที่คิดอะไรไม่ออกไม่มีอะไรดีไปกว่าการหัวเราะพันตรีโรเจอร์จึงอดที่จะงงไม่ได้ว่าทำไมจ่าดาวเหนือจึงหัวเราะ คุณขำอะไรนอสตาเปล่าผมขำตรงที่ไอวีซีสองคนนี้มันฉลาดกว่าผมนะก็เห็นเห็นอยู่มันซ่อนตัวอยู่ตรงไหนแต่ไม่มีปัญญาเอาชีวิตมันได้เรื่องนี้มันน่าขำนะครับ พันตรีโรเจอร์ได้แต่ยิ้มยิ้มไม่ถึงกับหัวเราะตามไปด้วยความจริงแล้วหากไม่ติดขัดเรื่องเสียงอากาที่จะเรียกให้พรรคพวกมันแห่มาที่นี่กันแล้วล่ะก็คงไม่มีปัญหาหรือข้อยุ่งยากแต่อย่างใดจึงนับว่าเกมครั้งนี้แตกต่างไปจากทุกครั้งอย่างมากเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วที่การจ้องกันอยู่ยังเป็นไปอย่างเดิมเวียดกงคนสุดท้ายที่โดนเข้าช่องท้องร้องโอดโอยดังมาเรื่อยๆความถี่กระชั้นแสดงว่าความเจ็บปวดทวีขึ้นเชื่อว่าภายในเวลาอันสั้นนี้ชีวิตมันคงต้องหลุดลอยออกจากร่างไปบาดแผลภายนอกไม่ใหญ่โตไปกว่าขนาด 5.56 มิลลิเมตรตามขนาดหัวกระสุนแต่อำนาจของกระสุนแบบหัวระเบิดที่เข้าไปแตกตัวภายในเป้าหมายหรือช่องท้องนั้นอวัยวะภายในคงจะไม่มีอะไรเหลือหรือซ่อมแซมอะไรได้อีกเลือดไม่ออกแต่คั่งอยู่ภายในยิ่งช่วยให้ตายเร็วขึ้นชนิดที่เรียกว่าเลือดตกในนั่นแหละ เสียงร้องนั้นช่วยชโลมใจกับพวกซุ่มโจมตีเป็นอย่างมากช่วยให้บรรยากาศของการรอคอยไม่เซ็งและไม่เงียบเหงาใจที่ระทึกฮึกเหิมเมื่อรู้ว่ายังมีเหยื่อสังหารรอคอยอยู่กับเย็นชาลงได้กว่าเดิมหลายเท่านักทุกคนคิดอยู่ว่าไม่น่าเบื่อเลยสำหรับงานแบบนี้มีอีกที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรได้ทั้งนั้นขอให้บอกมาเถอะ ในความใจเย็นนั้นนักล่ารับจ้างก็ไม่ได้เย็นแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวแต่เป็นความใจเย็นที่รอโอกาสสำหรับการปฏิบัติการถอนรากถอนโคนความมุ่งมั่นที่จะสังหารไอ้เวียดกงทั้งคู่นี้ให้ได้สมองต้องระดมความคิดอย่างรวดเร็วในสนามรบนั้นไม่มีเวลามากพอที่จะรอได้เรื่องของความเป็นความตายใครๆก็รู้เวียดกงมันก็กลัวตายเหมือนกันดังนั้นเป็นธรรมดาที่มันต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้พันตรีโรเจอร์หันมากระซิบกับจ่าดาวเหนืออีกครั้ง นอสตา คุณว่าไอ้สองตัวนั้นยังอยู่ที่เดิมป่ะไม่แน่ใจครับเดี๋ยวลองถามไอ้นิดดูก่อน นิดไอ้สองตัวนั้นยังอยู่ที่เดิมป่ะ ที่ต้องถามไอ้นิดก็เพราะมันอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกับเหยื่อสังหารซุ่มอยู่พอดีและดูเหมือนไอ้นิดจะพลาดโอกาสไปเพียงนิดเดียวที่ยังไม่ได้สังหารมันก่อนที่มันจะชาร์จเข้าที่กำบังได้ทัน ยังอยู่ครับพี่ เท่านั้นเองจ่าดาวเหนือก็สามารถขีดเส้นกำหนดความตายให้กับมันได้เพราะแผนการที่คิดไม่ออกนั้นมันอยู่ตรงนี้นี่เองปากไวเท่าความคิดจึงสั่งการทันที นิดตอนนี้มองเห็นไอ้ชาติกับไอ้มนหรือเปล่าเห็นครับพี่โอเคดีมากมึงเสร็จหน้าไอ้เวียดกงนิด มึงหาทางโวกออกข้างไปสมทบกับสองคนนั้นชี้เป้าให้มันแล้วจัดการสำเร็จโทษมันซะอย่าลืมนะว่าอย่าให้มันได้มีโอกาสใช้ปืนเป็นอันขาดไม่งั้นมีหวังพ่อมึงยกขบวนแห่กันมาแน่ครับพี่ ไม่มีคำว่าปฏิเสธหรือข้อแม้ใดๆจากลูกน้องเป็นความพอใจอยู่แล้วที่ได้มีโอกาสเข้าหาศัตรูก็ไม่ใช่เพียงแต่ไอ้นิดเท่านั้นคนอื่นก็พอใจเหมือนกันที่จะไม่ต้องรอคอยกันอีกต่อไป ชาติมองเห็นตัวไอ้คนร้องอยู่นั่นไหมวะเห็นครับพี่มันไม่มีน้ำยาอะไรแล้วนะเอ้าแล้วไอ้เดนตายสองคนนั้นมันไม่ได้อยู่ด้วยเหรอวะไม่หรอกพี่สงสัยมันกลัวตายแหกหลบไปไกลเลยพี่โอเคงั้นคอยอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้มันจัดการให้ สอบถามรายละเอียดแล้วหันมาทางไอ้นิดที่ชาร์จด้วยการคลานต่ำวกกลับหลังเตรียมอ้อมหลังแนวต้นไม้ใหญ่เพื่อลุกไปตามเส้นทางที่คิดว่าสั้นที่สุดไม่มีอะไรที่น่าหนักใจสำหรับการปฏิบัติอย่างนั้นไอ้นิดยังคงคล่องแคล่วอยู่อย่างเดิมขีดความสามารถเฉพาะตัวที่มีอยู่ไม่ต่างอะไรกับเสือที่ต้องมีลายพาดกลอนที่ลำตัวเสมอความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจและขวัญกำลังใจเป็นตัวกระตุ้นไม่ถึง5 นาทีทุกคนเห็นไอ้นิดหายไปแล้วโผล่อีกครั้งวับวับแวมแวมที่ชายป่าด้านขวาห่างจากจุดที่เหยื่อสังหารกบดานอยู่เกือบ100 เมตรเชื่อว่าถ้าสวรรค์ไม่เข้าข้างไอ้เวียดกงเสียก่อนมันคงไม่เห็นแน่และนั่นย่อมหมายความว่าความตายใกล้มันเข้าไปทุกทีแล้ว หัวหน้าชุดปล่อยให้ทั้ง3คนปฏิบัติการอย่างอิสระไปก่อนเมื่อมองเห็นไอ้นิดเป็นคนชาร์จนำออกไปในขณะที่ไอ้ชาติกับไอ้มนตามไปห่างๆสายหมอกภูเขาในยามเช้ายังไม่จางระยะ300 เมตรนั้นการมองเห็นหากไม่สังเกตให้ดีอาจไม่เห็นจึงนับเป็นโอกาสดีของสามมือสังหารที่กำลังชาร์จเข้าหาในตอนนี้ จ่าดาวเหนือกดสัญญาณวิทยุอีกครั้ง ครับพี่ ชาติเจอแล้วจัดการได้เลยไม่ต้องรอคำสั่ง ไอ้ชาติเป็นคนรับวิทยุแล้วก็รับคำสั่งทันทีการลุกคืบหน้ายังดำเนินต่อไปซึ่งตอนนี้ดูเหมือนเริ่มจะช้าลงแล้ว ชาติมึงรอตรงนี้ก็แล้วกันมึงเห็นซุ้มไม้แห้งๆข้างหน้ามันมีโขดหินนั่นไหมที่ตรงเลยไปข้างหลังมีต้นเกี่ยงขึ้นเป็นง่ามตัววีนั่นน่ะเออกูเห็นแล้วนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งไอ้มนเดี๋ยวมึงอ้อมต่อไปเดี๋ยวกูว่ามันต้องขยับตัวมาเข้าทางปืนในชาติแน่เดี๋ยวกูจะเลยไปทางซ้ายอีกไอ้นั่นมันอยู่ข้างหลังไปทางโน้น ไอ้นิดหยุดรอเพื่อนร่วมงานเพื่อชี้เป้าหมายให้แล้วตัวเองก็เคลื่อนที่ต่อไปอีกด้วยการคลานต่ำลัดเลาะไปตามแนวต้นไม้ที่ใช้เป็นที่กำบังซึ่งนับว่าได้ผลดีเพราะมันทำตัวได้ต่ำกว่าระดับซุ้มไม้กับโขดหินเนินดินที่มีอยู่ในพื้นที่ไอ้มนลุกไปทางที่เพื่อนบอกอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นว่ามีที่กำบังดีกระทั่งถึงจุดที่ต้องการแต่ก็ต้องคลานต่อไปอีกเพราะยังไม่เห็นที่หมายถึงคราวที่แววมัจจุราชฉายทอจับที่ร่างของไอ้มนเกมล่าชีวิตคราวนี้กำลังจะมีผลเมื่อไอ้มนมองเห็นเหยื่อสังหารนอนหมอบราบอยู่หลังโขดหินที่ไอ้นิดบอกอย่างถนัดถนีที่สุด อาการระแวงภัยของมันด้วยอากาศที่ประทับบ่าตลอดเวลานิ้วชี้พร้อมกระตุกไกได้ทุกเมื่อสายตาสอดส่ายซ้ายขวาเหมือนจะมองหาภัยที่อาจคืบคลานเข้าหามันนอนนิ่งอยู่อย่างนั้นโดยที่ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าบัดนี้ความตายห่างมันเพียงแค่คืบ สีเครื่องแบบเขียวมอมอเข้ากับซุ้มไม้แห้งที่มีใบไม้เกียงหล่นลงมาทับได้เป็นอย่างดีนับเป็นการพรางที่ยอดเยี่ยมแต่กระนั้นก็ไม่พ้นขีดความสามารถของนักล่ารับจ้างที่มีกล้องขยาย16เท่าเป็นเครื่องช่วยไปได้ไอ้มนกดคีย์สัญญาณวิทยุทันที ชาติกูเจอแล้วมึงจ้องรอไว้ก่อนของกูยังไม่เจอ